10 อาหารที่โคตรอันตรายเลยคนไทยชอบทานมากๆ สวัสดีครับผมหมอทอปนะครับและนี่คือ Dr. Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ10 อาหารนะครับ10 อันดับเลยนะครับที่โคตรอันตรายเลยสำหรับผมนะครับและต้องบอกเลยครับว่าคนไทยชอบทานมากๆและที่น่ากลัวคือคนส่วนใหญ่ไม่ทราบว่ามันอันตรายนั่นเองครับโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง โอเคครับคราวนี้ผมขออนุญาตสรุปนะครับ10 อาหารนะครับโคตรอันตรายนะครับเอาว่าผมคิดว่าในส่วนตัวเลยอันตรายแบบสุดๆนะครับแล้วผมก็ไม่แนะนำให้คนที่ผมรักทานนั่นเองนะครับหรือเลี่ยงได้เต็มที่ยิ่งดีครับสำหรับเรื่องของการรักษาสุขภาพเนี่ยถ้าเราอยากจะสุขภาพดีนะครับสิ่งแรกเนี่ยไม่ใช่การไปหาสิ่งอาหารต่างๆมาบำรุงร่างกายนะ ไม่ใช่ สิ่งที่สำคัญคืออย่าเอายาพิษ หรือสิ่งที่ไม่ดีเข้าร่างกายและ10อาหารนี้แหละครับพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดนะครับตั้งแต่อันดับ10จนถึงอันดับ1นะครับมาเริ่มที่อันดับ10ก่อนอันดับ10เนี่ยไม่ถือว่าเลวร้ายมากนะแต่ก็ให้ระมัดระวังนะครับให้เลือกให้ถูกต้องอันดับ10ก็คือ non fat product หรืออะไรก็ตามที่เขียนว่า 0% fat นะครับ non fat reduced fat เช่นโยเกิร์ต 0% fat เขาเอาไขมันชั้นดีออกหมดเลยอะแล้วเอาน้ำตาลใส่เข้ามาแทนนะครับโดยส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนั้นน่ะมันก็ยิ่งทำให้แบบโอ้โห แทนที่จะได้ไขมันชั้นดีไปสร้างฮอร์โมนกลับได้น้ำตาลมาทำให้ร่างกายอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นอันดับที่10คือ non fat product นะครับอันดับที่9คือ deli meat deli meat ก็คือกลุ่มพวกไหนครับไส้กรอกแฮมต่างๆนะครับหรือว่าเบคอนต่างๆนะครับนานๆทานทีโอเคไม่ว่ากันหรอกเรื่องปกติแต่ถ้าท่านทานบ่อยๆเป็นประจำอันนี้ไม่ดีเลยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำตาลนะครับเรื่องของไนเตรตนะครับเรื่องของแบบสารให้คงตัวเรื่องของ เยอะแยะไปหมดเลยเป็น artificial flavor ครับคือแต่งกลิ่นแต่งสีสังเคราะห์นะครับแล้วก็ พวกสารกันบูดสารกันเสียอะไรเยอะแยะไปหมดก็ต้องระมัดระวังนะครับมาต่อกันที่อันดับที่8ครับนั่นก็คือซอสมะเขือเทศครับซอสมะเขือเทศเนี่ยถือเลยว่าส่วนตัวเนี่ยถือว่าอันตรายมากๆเพราะว่ามะเขือเทศมีอยู่นิดนึงนะครับน้ำตาลพุ่งกระฉูดไปที่นู่นเลยนะครับแล้วเรามักทานกับอะไรครับเฟรนช์ฟรายครับของทอดสุดๆเลยฮะเพราะนั้นแล้วนะครับนานๆทานทีไม่เป็นไรทานทุกวันทานทุกครั้งคือคนไทยชอบจิ้มน้ำจิ้มด้วยอันนั้นก็ต้องระมัดระวังนะโอเคครับมาต่ออันดับที่7ครับอันดับที่7ก็คือน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า เขามีโอเมก้า 6 สูง แต่โอเมก้า 3 ค่อนข้างต่ำนะครับโอเมก้า 6 สูงเนี่ยจะทำให้ร่างกายอักเสบง่ายโอเมก้า 3 เนี่ยถือเป็นไขมันชั้นดี แต่เขาดันมีน้อยไปหน่อยนะครับเพราะนั้นเลยไม่ค่อยแนะนำแนะนำเป็นน้ำมันที่มาจากธรรมชาติ เช่นพวกน้ำมันหมูก็ได้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น extra virgin olive oil อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ไม่ได้ให้ทานทุกวันนะครับก็ทานสลับกันไปให้มันหลากหลายนั่นเองนะครับอันดับที่ 6 นะครับนั่นก็คือเรื่องของซีเรียลนั่นเองนะครับตัวซีเรียลเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็น highly processed food นะครับผ่านกระบวนการเยอะมากๆนะครับแล้วก็มีแป้งที่ค่อนข้างสูงนะครับผ่านเคมีต่างๆเยอะแยะโดยเฉพาะ kid cereals นะครับคือ ของเด็กอ่ะเขาต้องทำสีใช่ไหมให้มันสวยสีสันเต็มไปหมดเลยสายรุ้งเลยอ่ะแล้วก็มีน้ำตาลเคลือบ <laughs> นะฮะมันถึงอร่อยเด็กก็ถึงชอบแต่มันคือขนมครับมันคือขนมหวานเลยล่ะนะครับมันไม่ใช่อาหารเพื่อสุขภาพเพราะนั้นผมแนะนำเลยว่าถ้าเลี่ยงได้เลี่ยงผมไม่ให้ลูกสาวผมทานนะครับโอเคครับมาต่อกันอันดับที่5ครับอันดับที่5ครับนั่นก็คือ potato chips ครับ potato chips ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กินแล้วหยุดไม่ได้นะฮะกินแล้วหยุดไม่ได้เพราะว่า1คือมันเป็นของทอดที่ผ่านความร้อนสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็มี MSG นะครับ MSG นะครับก็คือผงชูรสนั่นแหละนะครับที่จะทำให้เราแบบอร่อยมากกว่าปกติเลยนะครับแล้วก็แบบมีเกลือด้วยเนาะเกลือตัวนี้ก็เป็นเกลือที่แบบไม่ใช่เกลือชมพูเกลือดำด้วยเป็นเกลือแบบโซเดียมล้วนๆเลยไอ้พวกนี้ทำลายไตเยอะเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะครับนานๆทานทีได้ แต่ทานบ่อยๆไม่ดีทานทุกครั้งที่ดูหนังเนี่ยอันตรายมากอันดับที่4ครับนั่นก็คือ Energy Drink ครับ Energy Drink เนี่ยครับต้องบอกเลยครับว่าเขามีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ต้องระวังครับส่วนที่ดีก็คือเกลือแร่ต่างๆที่มันจะมาทดแทนเวลาเราเสียเหงื่อในการออกกำลังกายแต่ส่วนที่ไม่ดีคือน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงในขวดขวดหนึ่งของ Energy Drinks เนี่ยนะครับอาจจะมีสัก 20-30 กรัมของน้ำตาลดังนั้นถ้าท่านทาน2ขวดท่านก็ได้น้ำตาลประมาณ60 กรัมซึ่งเท่ากับ12ช้อนชาเพราะนั้นเนี่ยมันเยอะจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้ระมัดระวังกันนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับที่3ครับนั่นก็คือมาการีนหรือเนยเทียมครับพวกนี้ครับเรารู้อยู่แล้วครับเป็น trans fat ซึ่งจะทำลายเซลล์นะครับทำลายเซลล์ของเรานะครับทำให้เซลล์ของเราเนี่ยมีการอักเสบเรื้อรังแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เซลล์อักเสบเรื้อรังนั่นคือต้นตอสาเหตุของการเสี่ยงการเป็นมะเร็งในอนาคตนั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับที่2ครับอันนี้ก็จี๊ดมากๆเลยนะครับถือว่าคนคิดค้นเนี่ย สุดจริงๆครับนั่นคือโดนัทครับคือถ้าเทียบขนมหวานทั้งมวลแล้วนะโดนัทเนี่ยถือว่าสุดจริงๆครับเพราะว่าเขาผ่านอะไรมามากจริงๆครับอันแรกก็คือ deep fry ครับคือการทอดแบบน้ำมันร้อนมากๆนะครับอันที่2คือน้ำตาลเนี่ย sugar เนี่ยมาเน้นๆอันที่3คือน้ำมันที่ใช้ทอดส่วนใหญ่เป็นน้ำมันพืชที่มีโอเมก้า6สูงนะครับยังไม่พอครับอันที่4คือพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้นะครับก็มักจะใช้แป้งที่แบบ ต้นตอการกำเนิดมันมักจะผ่าน GMO อ่ะดัดแปลงพันธุกรรมมาบ้างเพราะว่าต้องใช้ปริมาณเยอะๆไงนะครับก็มีอันตรายต่อร่างกายอีกและอันดับที่ 5 คือแต่งกลิ่นแต่งสีแต่งรสนะครับคือสุดๆจริงๆนะฮะถ้าเกิดสมมติท่านอยากจะทานเบเกอรี่นะครับนานๆทานทีเนาะผมส่วนตัวผมยังเลือกเค้กมากกว่าโดนัทเนาะเพราะว่าอย่างน้อยเค้กมันก็ไม่ผ่านการทอดน้ำมันร้อนๆมา <laughs> นะฮะก็ต้องระมัดระวังนะครับระมัดระวังนะครับและสุดท้ายครับอันดับที่1ครับคนส่วนใหญ่นึกว่าดีต่อสุขภาพมากๆ แต่ก่อนผมก็เป็นคนหนึ่งที่นึกว่ามันดีต่อสุขภาพมากๆนะครับแล้วก็ทานมานานแล้วสุดท้ายคือแบบเฮ้ยร่างกายกลับแย่ลงนั่นก็คือ artificial sweetener ครับ น้ำตาลเทียมนะครับน้ำตาลเทียมนั้นมีหลากหลายมีเยอะมากๆนะครับแต่ตัวที่ค่อนข้างน่ากลัวคือนะครับแอสปาร์แตมกับซูคราโรสนะครับสองตัวนี้ค่อนข้างที่จะแบบมีปัญหากับสุขภาพถ้าท่านทานเยอะจนเกินไปนะครับไม่ค่อยแนะนำนะครับ1คือกระตุ้นอินซูลินท่านทานบ่อยๆทานนานๆท่านจะเป็นเบาหวานอันที่2คือมันทำลายพวกเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ของท่านซึ่งพอแบคทีเรียตัวดีๆโดนทำลายไปหมดเนี่ยร่างกายจะรวนไปหมดเลยพวกนี้เวลาเราทานให้สังเกตเลยนะเราทานมื้อเช้านะมื้อเที่ยงเราจะหิวมากเราทานมื้อเที่ยงมื้อเย็นเราจะหิวมากมันจะเป็นอย่างนี้เสมอเพราะฉะนั้นใครทาน artificial sweetener หรือน้ำตาลเทียมต่างๆเนี่ยนะครับสารทดแทนความหวานต่างๆเนี่ยเพื่อลดน้ำหนักนะท่านจะรู้สึกว่าการลดน้ำหนักของท่านทรมานมาก เพราะมันหิวตลอดเวลาดังนั้นแล้วนะครับ ลดละเลิกนะครับอาจจะมีน้ำตาลเทียมหลายๆตัวนะครับที่ไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้างดได้เลิกได้ชีวิตดีแน่นอนนะครับโอเคครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งสวัสดีครับบ๊ายบาย